New Fortuner Leader S เป็น Fortuner รุ่นย่อยใหม่ ไปดูซิว่าตัวเริ่มต้นตัวนี้กับล้อ สิบเจ็ด ศูนย์ถึงร้อยได้กี่วินาที สาม สอง หนึ่ง เจ็ดสิบ แปดสิบ ขวา เดี๋ยวลองเร่งแสงให้ดูนะ ไป หลายๆคนนะครับบอกว่าเฮ้ยซื้อคันนี้ไปก็ได้ แล้วก็สรุปสั้นๆง่ายๆเลยในความคิดของผมนะ ถ้าคุณกำลังจะซื้อรถอเนกประสงค์ท้ายสุดอัตราบริโภคน้ำมันนะฮะขับมาตลอดคลิปมีศูนย์ถึงร้อยสองรอบนะครับก็เนี่ยล้านสองได้นั่ง Fortuner แหละ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะฮะวันนี้เราอยู่กับ New Fortuner Leader S เป็น Fortuner รุ่นย่อยใหม่ที่เป็นตัวเริ่มต้นนะค่าตัวเขา หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รีวิวเจาะลึกย้อนกลับไปดูได้ วันนี้เราจะพาไปสู่ถึงร้อยไปลองเรื่องอัตราเร่งไปลองเรื่องการใช้งานภาพรวมและเดี๋ยวผมจะสรุปรวมความให้ฟังด้วยว่าเฮ้ยคันเนี้ยมันเป็นตัวเริ่มต้นตัวถูกสุด หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ภายในออปชั่นอาจจะโล้นไปหน่อยนึงการตกแต่งอาจจะโล้นไปหน่อยนึงแต่มันเพียงพอในการใช้ไหมและถ้าเกิดคุณกำลังเล็งรุ่นนี้อยู่นะคลิปนี้กับคลิปก่อนหน้าห้ามพลาดจริงๆนะครับก่อนไปชมการอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
และ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ อย่าลืมนะซื้อรถคันใหม่นะจะเป็น Fortuner หรือรุ่นอื่นๆนะฮะถ้ายังหาฟิล์มไม่ได้ อย่าลืมฟิล์ม Hi Cool นะครับอย่าง Super Hi Cool Beyond Ceramic ที่ผมติดใน ซี อาร์ วี ผมหรือรุ่นอื่นๆ เกรดอื่นๆ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายและผมพาชมรอบคันแบบไวๆกันก่อนแล้วก็พาไปดูเรื่องสเปคเครื่องกันนะฮะเป็นมุมกล้องแล้วไปเจอกันครับ Fortuner Leader S รุ่นนี้ผู้ชมก็เป็นตัวเริ่มต้นที่เอาจริงอ่ะพอผมดูภาพลักษณ์เรื่องของการตกแต่งภายนอกเนี่ยเฮ้ยเขาไม่ได้ดูโล้นเลยนะคือในมุมผมอ่ะถ้าเกิดคุณเป็นคนเล่นรถอ่ะคุณจะรู้แค่ไม่กี่อย่างว่าเฮ้ยมันคือตัวเริ่มต้นเช่นอะไรง่ายๆเลยสั้นๆ rack ไม่มีนะครับมือจับเปิดประตูสีเดียวกันกับตัวรถปกติจะเป็นสีเงินแล้วก็ตัวบันไดข้างอันนี้จะเป็นสีดำด้านแล้วก็ตัวล้อ สิบเจ็ด นิ้วที่เป็นลวดลายแบบนี้นอกนั้นเนี่ยหน้าตาไฟหน้าไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวมันคือตัว Legender เลยเพราะฉะนั้นผมว่าก็หล่อไม่หยอกเลยและที่สำคัญนะฮะครั้งนี้เขาตกแต่งเป็นสี gloss black รอบคันมาให้แบบนี้เลยนะครับด้านหน้าของเราตัว Fortuner Leader S รุ่นเริ่มต้นรุ่นย่อยใหม่นะครับ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นนี้เนี่ยจะมีตัวเลือกอย่างเดียวเลยคือเครื่องดีเซล สองจุดสี่ ลิตร รหัส สอง จี ดี เอฟ ที วี วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สาม พันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดเนี่ย สี่ร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน รอบต่อนาที เกียร์เป็นออโต้ หก สปีด แล้วก็คันนี้เป็นขับ สอง ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระปีกนก คอยล์สปริงเหล็กกันโคลงด้านหลังเป็น four link คอยล์สปริงเหล็กกันโคลงดิสเบรกสี่ล้อมีมาให้ คันนี้เติมน้ำมันได้สูงสุดคือ บี ยี่สิบ ความจุถัง แปดสิบ ลิตร เครื่องตัวนี้นะครับเป็นมาตรฐาน Euro ห้า เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นจะมีปุ่มไล่ ดี พี เอฟ เพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับ ก็หลักๆการตกแต่งการดีไซน์เจาะลึกเนี่ยย้อนกลับไปดูได้ปิดประตู โอเคนะฮะ ก็คลิปนี้เดี๋ยวเราพาไปลองขับกันนะสำหรับตัว New Fortuner Leader S สองจุดสี่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ขับเป็นไง อัตราเร่งเป็นไง feel ดีหรือเปล่า แล้วก็ภาพรวมน่าใช้ไหม เปลี่ยนมุมกล้องแล้วไปลองขับกันครับ โอเค เปลี่ยนมุมกล้องเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้อยู่บน New Toyota Fortuner Leader S รู้กันดีอยู่แล้วว่าคันนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นที่ออปชันเนี่ยมาแบบพอใช้งานน่ะนะครับ เพราะว่าเรื่องอำนวยความสะดวกเรื่องของความหรูหรา เรื่องของการตกแต่ง material อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเน้น drop ราคาให้มันจับต้องได้ง่ายมากขึ้น น่าจะตอบโจทย์คนที่เฮ้ยอยากได้ Fortuner แต่งบประมาณน้อย ก็เนี่ยล้านสองได้นั่ง Fortuner แหละ เบื้องต้นเรื่องของออปชันเรื่องของรอบคันย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับ ก่อนออกตัวกันนะครับผม reset trip อัตราบริโภคน้ำมันให้ดูกันก่อนเรียบร้อยนะครับออกตัวป้าย เราไปขับกันดีกว่า ตัวเนี้ยอาจจะเป็นตัวปลายโมเดลแล้ว ในช่วงระยะเวลาแบบปี สอง ปีเนี่ยอาจจะได้เจอตัว All New Toyota Fortuner ก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครก็ยังหลงไหลหน้าตาแบบเนี้ยนะผมว่าคุณก็เล่นได้นะ คือสมัยก่อนเนี่ยคุณจะเล่น Fortuner เนี่ยคุณจะต้องมีแบบเงินแบบล้านสี่ล้านห้าใช่ไหมตอนนี้ล้านสองเล่น Fortuner ได้แล้วนะครับก็อีกทีนึงนะ ตรงนี้ผมไม่ได้ผ่าไฟแดงนะคุณผู้ชมเขาบอกอยู่นี่ตรงไปผ่านตลอดนะฮะเน้นย้ำทุกคลิปเดี๋ยวโดนดราม่านะครับก็อ่ะมาลองขับให้ดู ตอนนี้ความเร็วใช้งานทั่วไปนะครับ ความเร็วประมาณอย่างเงี้ยนะเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ความที่ล้อเขานะเป็นล้อ สิบเจ็ด แล้วก็ยางเป็น all terrain เนาะก็น่าแปลกปกติเนี่ยถ้าเป็นรุ่นอื่นๆจะเป็นตัว high terrain นะ ดอกจะเรียบๆกว่านี้อันนี้คือดอกค่อนข้างหนานะครับก็เดี๋ยวลองให้ดูว่าการขับ grip ต่างๆมันโอเคไหม ความเร็วประมาณ แปดสิบ เปลี่ยนไปทางขวา สาม สอง หนึ่ง สไตล์ Fortuner อ่ะเป็น Fortuner Edition ล่าสุดที่มีการปรับจูนช่วงล่างปรับอะไรมาให้มันลงตัวพอสมควรแล้วนะครับ character ความเป็นล้อ สิบเจ็ด เนี่ยก็จะได้ความนุ่มขึ้นมาระดับหนึ่งเหมือนกันเนี่ย ถ้าเป็นแบบขับปกติเรื่อยๆ อะไรแบบนี้นะครับผมว่าก็โอเค แต่ในความเป็นรถ Fortuner เนี่ยก็ต้อง พูดตรงๆว่าเรื่องพวงมาลัยเนี่ยมีน้ำหนัก ปัจจุบันเนี่ยรถ พี พี วี นะครับจะ Everest จะ Pajero Sport นะครับ mu-x หรืออะไรเงี้ยยิ่ง mu-x ตัวท็อปๆเนี่ยเขามีพวงมาลัยไฟฟ้ามาแล้วอะไรแบบเนี้ยนะ Fortuner ก็กลายเป็นรถ พี พี วี ที่พวงมาลัยเนี่ยผมว่ายังมีน้ำหนักอยู่ คือหนักแหละ แต่ผู้หญิงขับได้ไม่ได้หนักจนน่ากลัวนะ แต่ไม่เบาไม่ใช่รถที่พวงมาลัยเบาเลยนะครับแล้วก็อัตราทดต่างๆ ก็จะมีความฟรีนิดนึงแบบนี้อ่ะลองดูซิทางตรงนี้ คงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะครับ ขับกันจนทะลุปุโปร่งไปหมดแล้ว ลองกันมาทุกรุ่นย่อยทุกเกรดไปแล้ว แต่ไหนๆก็มีรุ่นย่อยใหม่มานะครับ Leader S ดีเซล สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเนี่ยนะ ผมก็จะต้องลองให้ดูนะครับอ่านี่โหมด normal นะศูนย์ถึงร้อย New Toyota Fortuner Leader S รุ่นย่อยใหม่นะครับ แต่ก็เป็นตัวดีเซล สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตร เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ ไปดูซิว่าตัวเริ่มต้นตัวนี้กับล้อ สิบเจ็ด ศูนย์ถึงร้อย ได้กี่วินาที ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยสิบสามวิ ก็ character เดิมนะฮะ ซ้ายไป ขวา ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจาก Fortuner รุ่นอื่นๆ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยประมาณ สิบสาม สิบสี่ วิเนี่ยก็คือ rate ยืนพื้นของเจ้าเครื่อง สองจุดสี่ ของเขา หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ซึ่งถามว่าแรงไหมก็พูดตรงๆว่าไม่ได้แรงนะไปเรื่อยๆ ไปนิ่งๆ แล้วได้ความเป็นเครื่องดีเซลก็จบนะครับ แต่แค่มันก็จะไม่ได้เรื่องของพวกขับ สี่ หรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะ แต่ Fortuner เนี่ยถ้าเกิดอยากแรงจริงเนี่ยไปเล่นตัว จี อาร์ นะครับ สองจุดแปด ที่เขาอัพแรงม้ามาเป็น สองร้อยยี่สิบสี่ อ่ะ อันนั้นแรงจริงนะครับ แต่เนี่ยคือถ้าเกิดคุณซื้อมาเพื่อเป็นรถครอบครัว หรือคุณอยากได้รถคันใหญ่ๆที่เออมันนั่งได้เจ็ดที่นั่งนะครับ แต่คุณก็ต้องอายอมรับด้วยนะฮะว่ารุ่นเนี้ยราคาเริ่มต้นถูกจริงแต่ออปชันหลายๆอย่างก็ไม่มีรวมไปถึงเบาะก็เป็นเบาะผ้าไม่มีเบาะหนัง กระจกหลังตัดแสงอัตโนมัติไม่มีปุ่ม push start ไม่มียังยังเป็นมือบิดอยู่นะครับ แล้วก็ไฟหน้าออโต้มีมาให้แต่ระบบปัดน้ำฝนออโต้ยังไม่มีอะไรแบบเนี้ยในโหมด power หรือโหมด sport นั่นเองนะครับไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยสิบสามจุดแปด เอาจริงก็ ถ้ามันได้เท่าเนี้ย ผมว่าไม่ต่าง มันก็วิ่งอยู่ประมาณ สิบสาม วิกลางๆ ถึงไปปลายแบบนี้ อันนี้คือนั่งคนเดียว มีสัมภาระเล็กน้อย กระเป๋ากล้องนิดหน่อยนะครับ ก็จะได้อัตราเร่งประมาณนี้ ตามสไตล์ใครใช้ Fortuner อยู่แล้วที่เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ก็เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรปรับจูนใหม่ แต่แค่คลิปนี้เนี่ยเราเอามาลองให้ดูเพราะว่าผมรู้สึกว่าพอมันมีเป็นรุ่นใหม่แล้วเนี่ย หลายๆคนอยากดู ทุกคนที่จะกำลังจะซื้อรถอ่ะเขาก็อยากรู้ว่าการขับขี่เป็นยังไง ออปชั่นต่างๆเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังกันว่าคันนี้เนี่ยเพียงพอไหม แล้วก็ที่สำคัญเลยตอนเนี้ย Ford เขาเห็น Fortuner จะมีตัว Leader S มาใช่ไหม ตัวเทรนเดิมเนี่ยนั้น หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่น หมื่นสองพัน บาท เขาก็ลดราคาลงมา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แพงกว่า Fortuner Leader S ตัวนี้ หนึ่งหมื่น บาท ก็คือตัวเริ่มต้นใน พี พี วี เหมือนกัน แต่คุณคิดดูว่า Ford คุณได้ Next Gen คุณได้คันใหญ่ๆ เป็นเหลี่ยมๆแบบนั้น แล้วก็ออปชันของ Ford เนี่ยมีบางจุดที่โอเคกว่าด้วย เขามีตัว Cruise Control มาให้ ภายในเนี่ยก็จะเป็น Ford Gen ใหม่ที่มันก็ดูสดใหม่กว่านะ แล้วก็เครื่องตัวดีเซล สองจุดศูนย์ โบเดี่ยวเขาเนี่ยนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเนี่ยแรงม้าก็เยอะกว่าแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรก็เยอะกว่า นะฮะเพราะฉะนั้นก็ลองดูว่าจะเล่นแบบไหน Ford ก็อาจจะได้ในภาพลักษณ์ที่มันเออดูดูใหม่กว่านะแต่จริงๆนะ Fortuner Leader S เนี่ยต้องพูดตรงๆว่าดูข้างนอกเนี่ยเราดูไม่ค่อยออกนะถ้าเราไปเปลี่ยนล้อแล้วอะดูไม่ออกเลยนะว่าเป็นตัวถูกสุดแต่ Ford Everest เนี่ยนะครับมันชัดเจนมากตรงที่ไฟด้านท้ายอะนะไฟท้ายที่เป็นบาร์นะครับเขาเขียน Everest แล้วเป็นสีดำปิดตรงกลางอันนั้นคือดูรู้เลยว่าตัวเริ่มต้นแต่ Fortuner เนี่ยไฟหน้าไฟท้ายนะเหมือนรุ่นอื่นต่างกันที่ล้อเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคุณซื้อไปคุณเปลี่ยนล้อสักชุดหนึ่งจบเขาเรียกว่าพอในระดับหนึ่งแล้วกันสำหรับการใช้งานแล้วแต่มุมมองแล้วก็ราคาค่าตัวที่จับต้องได้โคตรง่ายเดี๋ยวลองขับความเร็วประมาณหนึ่งให้ดูซิว่าการเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนเป็นยังไงแล้วก็การใช้งานภาพรวมเป็นยังไงเพราะว่าเอาจริงๆเราจะโชว์ฟีเจอร์ฟังก์ชันอะไรมากก็ไม่ได้ไม่มีอะไรเลยอัตราเร่งก็ถ้าพูดตรงๆนะครับช่วงกระทืบคันเร่งออกไปเนี่ยนะฮะก็จะไม่ได้แรงอะไรมากประมาณสิบสามวิไปปลายแต่ถ้าเกิดความเร็วเริ่มยืนพื้นแล้วอ่ะห้าสิบ หกสิบแล้วอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะ kick down ให้ดูว่าการเร่งแซงนะครับในการนั่งโดยสารคนเดียวเป็นยังไงนะอันนี้ขับสองด้วยลองดูน้ำหนักพวงมาลัยความเร็วประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ระยะฟรีมีประมาณนี้แล้วก็น้ำหนักเนี่ยต้านมือพอสมควรไม่ได้เป็นรถที่น้ำหนักเบานะขวาซ้ายขวาซ้ายเห็นป่ะเนี่ยซึ่งช่วงล่าง Fortuner เนี่ยก็เป็นรถ พี พี วี ที่มีความนุ่มแต่ก็มีอาการดีดเด้งมานะฮะในลักษณะที่พื้นฐานก็คือรถกระบะนั่นแหละซึ่งถ้าเกิดอยากได้นุ่มกว่านี้ก็ต้องพูดตรงๆว่า Everest นุ่มกว่ารวมไปถึงถ้าเอานุ่มนุ่มไปเลยอ่ะ mu-X นะครับ mu-X นี่นุ่มแล้วก็ออกแนวยวบด้วยนะครับแต่จริงๆ mu-X เนี่ยช่วงล่างอยู่นะแต่แค่ระยะยุบของโชคอัพช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะแบบย้วยๆหน่อยนึงคือใช้งานทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นความเร็วเนี่ยตอนนี้ความเร็วเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคือความเร็วใช้งานน่ะใช้ได้และที่สำคัญเลยคือ Toyota เนี่ยนะฮะเวลา kick down เนี่ยเสียงเครื่องดีเซลเนี่ยไม่ได้เบาแต่ก็ไม่ได้ดังสุดดังสุดตอนนี้ผมก็ยังยกให้ Isuzu เหมือนเดิมเดี๋ยวผมลอง kick down ดูนะสาม สอง หนึ่งจะประมาณเนี่ยเห็นป่ะไม่ได้ลั่นอะไรมากแต่สมัยเนี่ยนะครับ พี พี วี กับกระบะที่เสียงเครื่องเบาๆเนี่ยก็มีหลายหลากหลายรุ่นแล้วมิตซูก็เบาฟอร์ดก็เบานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าโตโยต้าเนี่ยก็เป็นเสียงดังประมาณกลางๆอ่ะไม่ได้ดังสุดแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เงียบเดี๋ยวลองเร่งแซงให้ดูนะไปซ้ายไปเป็นไปทางขวานะสาม สอง หนึ่งไปให้คุณดูแป๊บเดียวก็ไหลมาที่ประมาณหนึ่งสาม หนึ่งสี่ได้เลยเห็นป่ะก็ถือว่าในการเร่งแซงเนี่ยถ้าเกิดคุณเข้าใจ character ของคันเร่งอ่ะแล้วก็การตอบสนองต่างๆอ่ะผมว่ามันได้นะครับอืมเนี่ยซ้ายไป นะครับเปลี่ยนไปทางขวาสาม สอง หนึ่ง ดู ก็จะมีความนุ่มความโยนประมาณหนึ่ง นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราลองความเร็วสูงดูหนึ่งที ไปเปลี่ยนไปทางซ้าย เปลี่ยนด้วยความเร็วสูงไปทางขวาสาม สอง หนึ่ง น้ำหนักพวงมาลัยกับช่วงล่างกับอะไรอย่างเงี้ยเขาเหมาะกับการเป็นรถที่ขับไปเรื่อยๆมากกว่าไม่ได้มุดแบบซ้ายขวาฉุบฉับฉุบฉับอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยเหยียบคันเร่งเต็มร้อย ประมาณร้อยห้า ร้อยห้า ร้อยหกก็สุดแล้วนะครับในเครื่อง สองจุดสี่ นี่เนาะส่วนการเบรกนี่ก็มีอาการหน้าทิ่มนิดหน่อยนะครับเพราะรถเขายกสูงแล้วช่วงล่างเน้นนุ่มหน่อยนึงแบบนี้แต่ไม่ได้แบบว่าหน้าทิ่มจนโอ้โหยวบอะไรขนาดนั้นนะอ่ะ kick down แปดสิบ ร้อยยี่ สาม สอง หนึ่ง เก้าสิบ ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่ก็ได้ประมาณนี้นะคือไต่ความเร็วในช่วงจังหวะเร่งแซงก็ต้องเผื่อระยะนิดนึงนะครับเช่นเวลาไปต่างจังหวัดหรืออะไรแบบนี้เข้าโค้งตรงนี้ความเร็วประมาณร้อยยี่เข้าโค้งไป ได้เลยเห็นไหม แต่ก็จะมีการแต่งพวงมาลัยนิดนึงนะครับเพราะผมรู้สึกว่าระยะฟรีพวงมาลัยเขาก็มีประมาณหนึ่งเหมือนกันโอเคเดี๋ยว กราบรถหนึ่งรอบเราเปิดเป็นโหมด power ก็หลายๆคนนะครับบอกว่าเฮ้ยซื้อคันนี้ไปก็ได้แล้วก็ไปเพิ่มไปแต่งอะไรเพิ่มกันเองก็ก็เป็นความคิดที่ดีเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเป็นสายแต่งเนี่ยซื้อคันนี้ไปนะครับเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางสักชุดหนึ่งนะฮะหรือจะไปซื้อของแต่งอะไรเพิ่มมันก็จบ คราวนี้คุณจะคุมงบได้ไงนะถ้าเกิดแบบ budget คุณมีเท่านี้ในการซื้อรถอ่ะคุณก็แต่งเพิ่มนิดหน่อยมันก็จบเหมือนกันนะครับอ่ะตอนนี้ความเร็วประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าถึงห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะซ้ายขวาซ้ายขวา ระยะฟรีพวงมาลัยมี นะครับมีไม่น้อยนะครับมีปานกลางเลยเนี่ยเห็นป่ะ กับรถสามสองหนึ่ง พวงมาลัยก็จะมีน้ำหนักประมาณหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นรถที่พวงมาลัยมีระยะฟรีและพวงมาลัยมีน้ำหนัก แล้วก็ การขับการอะไรเงี้ยคือค่อนข้างสบายใจเอาจริง คือคุณซื้อ Toyota Fortuner ไปเนี่ย สมมติคุณเป็นคนใช้งานรถชอบเดินทางต่างจังหวัดชอบอะไรเงี้ยวิ่งงานวิ่งอะไรเงี้ย เวลาขับไปในจังหวัดที่ไกลๆจากกรุงเทพถ้าเราใช้รถที่มันมั่นใจอ่ะแบรนด์มั่นใจอ่ะอย่าง Toyota อย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเกิดปัญหาเกิดอะไรทีเนี่ยต้องพูดตรงๆ Fortuner เนี่ย Fortuner Revo หรืออะไรเงี้ยนะครับไปที่ไหนในประเทศไทยเนี่ยเสียตรงไหน ส่วนใหญ่ช่างซ่อมได้นะและหายเพราะระบบเขาไม่ได้มีอะไรเยอะ ซ้ายไป อย่าเร่งเต็มร้อย เนี่ยก็จะสุดประมาณนี้อาจจะไม่ได้รวดเร็วทันใจอะไรมากนะครับแต่ก็มาเรื่อยๆเนี่ย มาเรื่อยๆนะครับเพิ่งร้อยตรงเนี้ย ก็จะโยนนิดๆแบบนี้นะฮะ อ่ะ ก็ถือว่ามาลองให้ดูแล้วนะครับ ถ้าอยากดูรีวิวเจาะลึกนะครับ ดูแบบเจาะแต่ละชิ้นแต่ละ part เลยนะฮะ ย้อนกลับไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งได้ คลิปนี้เราพามาลอง performance ตัว Toyota Fortuner Leader S นะฮะหนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สรุปสั้นๆ ง่ายๆเลยในความคิดของผมนะ ถ้าคุณกำลังจะซื้อรถอเนกประสงค์ เอส ยู วี พี พี วี อะไรแบบนี้ แล้วคุณมีงบแบบล้านสองหรือไม่เกินล้านห้าอะไรแบบเนี้ยอยากให้คุณมาลองดูรุ่นนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่แบบไม่ได้เน้นฟีเจอร์ ไม่ได้เน้นออปชันอะไรเยอะนะครับ เน้นความสบายใจแล้วก็ไม่ได้ซีว่าเฮ้ยจะต้องเอาขุมพลัง เอส ยู วี ที่เป็นไฮบริดหรืออะไรก็ตามดีเซลก็ได้นะครับ ได้คันใหญ่ๆ วิ่งไกลๆ วิ่งอะไรสบายใจ แล้วก็เรื่องของการใช้งานเนี่ยถือว่าอุ่นใจระดับหนึ่ง ผมว่า Fortuner เนี่ยตอบโจทย์ไม่น้อย แต่คุณต้องรู้ไว้ก่อนว่าคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมเป็นตัว Fortuner ที่ออปชั่นฟีเจอร์เนี่ย แทบไม่มีอะไรเลยนะ ข้างในเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นนะ คือจอ แปด นิ้ว Apple CarPlay Android Auto ไม่ไร้สายด้วยต้องเสียบสาย หน้าจอ cluster ก็เป็นตัว Fortuner ยุคใหม่ที่เป็นเสาสีฟ้าแบบนี้ กระจกหลังตัดแสงอัตโนมัติไม่มี กระจกด้านข้างไม่มี blind spot คันนี้มีแค่ Airbag เจ็ด ลูก เอ บี เอส อี บี ดี Traction นะครับ เรื่องของระบบ Safety ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ ไม่ได้มี Cruise Control ไม่ได้มี Lane Keeping อะไรเลย นะครับ ก็ลองดูถ้าคุณผู้ชมบอกว่า เฮ้ย ซื้อมาเพื่อเอามาใช้อะเอามาขับอะไรแบบเนี้ย วิ่งต่างจังหวัด วิ่งทำงานวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นเซลล์ถ้าเกิดแบบเจอถนนเจออะไรเงี้ยมันก็สามารถลุยน้ำท่วมลุยอะไรได้ก็ได้ ในงบประมาณไม่เกินล้านสามผมว่าได้เลยคันนี้ นะครับ ตอบโจทย์มาก อืม เนี่ย ดูการมุด ถ้าความเร็วมันลอยตัวแล้วอ่ะ มันมุดได้ผู้ชม แต่แค่ถ้าเกิดคุณจะต้องเร่งแซง ระหว่างขึ้นเขาหรือว่าบางจังหวะที่มันฉุกเฉินจริงอ่ะจะมาช้านิดหนึ่งนะ ต้องระมัดระวังศูนย์ถึงร้อยประมาณ สิบสาม วิปลายทั้งคู่เลย นะฮะ แล้วก็การเก็บเสียงก็เนี่ยคุณผู้ชม ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ Fortuner เป็นรถ พี พี วี ที่การเก็บเสียงไม่แย่ เนี่ยร้อยยี่กระจกบังลมก็จะมีเสียงตี แต่ไม่ได้ดังไม่ได้ลั่นมากจากพื้นก็โอเค และที่สำคัญที่บอกอ่ะ คันนี้ได้ล้อ สิบเจ็ด และเป็นยาง All Terrain ด้วย น่าแปลกใจ ดอกหนาๆเลยนะครับ ก็สรุปน่าใช้คุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่า เฮ้ย มันมีงบประมาณแบบนี้เหมือนกัน มีคู่แข่งตรงไหน ณ ตอนนี้ก็จะมีตัว Everest ตัว Trend Trend ในตอนแรกเขาล้านสามกว่าเหมือนกัน แต่เขาไปส่วนลดณตอนนี้นะ ราคาจะอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท แพงกว่าคันนี้หมื่นเดียว ได้ตัวเริ่มต้นเหมือนกัน แต่ในความเป็น Everest นะ Next Gen น่ะมันใหม่กว่า มันสดกว่านะครับ แล้วก็หน้าจอเขาก็ยาวกว่าใช่ไหม ที่สำคัญเลยคือภายในเนี่ยนะฮะ มันดูเป็นรถ นั่งที่มันแบบดูล้ำกว่า แม้ว่ามันจะดูโล้นน่ะ ก็ลองดูแต่แต่นั่นคือ Ford ใช่ไหมถ้าคุณอยากได้ความสบายใจ เครื่องเหนียวเหนียวแบบเนี้ยอะไรเยอะของแต่งเยอะ นะครับ แม้ว่ามันอาจจะปลายโมเดลหน่อยนึง ถ้าคุณไม่ซีอ่ะก็จบ ก็มาเล่นคันนี้ได้ แล้วก็ท้ายสุดอัตราบริโภคน้ำมันนะฮะขับมาตลอดคลิปมีศูนย์ถึงร้อยสองรอบนะครับ ดีเซล สองจุดสี่ ของ Toyota เนี่ยก็ได้ประมาณนี้ สิบจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร วิ่งอยู่ประมาณนี้ ถ้าขับแบบปกติทางไกลก็จะขึ้นมาประมาณ สิบสอง สิบสาม ได้ นะครับก็หลักๆโดยรวมประมาณนี้ละกันคลิปนี้เรารีบเอามารีวิวให้ดูกันเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดตัวเลย เราอยากให้คุณผู้ชม Cokey P ได้ข้อมูลแล้วก็มีทางเลือกรถที่เยอะมากขึ้นนะครับก็ถ้าเกิดชื่นชอบ Fortuner อยู่แล้ว และงบประมาณคุณยังมีจำกัด คือบางทีคุณอาจจะแบบเฮ้ยมีความฝันอยากได้ Fortuner เก็บตังค์ไปเรื่อยๆ แต่ตอนเนี้ยเห็น Fortuner ตัวถูกสุดมาประมาณล้านสี่อ่ะรอหน่อยละกัน ตอนนี้เก็บได้ประมาณล้านกว่าแล้วอ่ะคุณลองมาดูรุ่นนี้ก็ได้ หนึ่งสองสามเก้า คุณได้ขับ Fortuner ป้ายแดงเลยนะครับก็หลักๆโดยรวมประมาณนี้นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ